สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์บางคนคงอยากทราบว่าราศีของเราเหมาะกับมีคู่ที่เป็นราศีแบบไหนถึงจะดี แต่ยังไงก็เป็นเพียงภาพรวมของคนที่เกิดราศีกันย์ทั้งหมดนะคะ เราก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับดวงแต่ละท่าน เรามาฟังกันเลยนะคะ ราศีกันย์เหมาะกับราศีใดบ้าง ราศีกันย์เป็นราศีธาตุดิน ชาวราศีกันย์เป็นคนขยันมีระเบียบ ชอบความมั่นคงและก้าวหน้า ดังนั้นสเปคต้องเป็นคนที่อบอุ่น มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ ไม่จู้จี้จุกจิก มีความรับผิดชอบและขยันขันแข็ง พร้อมที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกัน ราศีที่เหมาะกับราศีกันย์ก็คือ ราศีมังกร ทั้งราศีกันย์และราศีมังกรเป็นธาตุดิน ชาวราศีกันย์เป็นคนปรับตัวเก่ง และก็ไม่มีปัญหาในการทำงานกับชาวราศีมังกร ส่วนชาวราศีมังกรชื่นชอบการที่ชาวราศีกันย์ทุ่มเทให้ความสัมพันธ์อย่างสุดตัว ชาวราศีมังกรมักมีมุมมองใหม่ๆที่ชาวราศีกันย์นึกไม่ถึง สิ่งที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีกันย์และก็ชาวราศีมังกรก็คือ การทุ่มเทอย่างน่าทึ่งให้กับเป้าหมายที่คุณสองคนมีร่วมกัน คุณทั้งคู่ชอบความมั่นคงอุ่นใจและทำงานเข้ากันได้ดีมาก ความสนใจที่ตรงกันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณชื่นมื่น อีกหนึ่งราศีที่เหมาะกับราศีกันย์ก็คือราศีกรกฎ ราศีกันย์เป็นธาตุดิน ส่วนราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำ คุณทั้งคู่เป็นคนเอาจริงเอาจัง และไม่มีการทำอะไรแบบเอาแต่ใจ สิ่งที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีกันย์กับชาวราศีกรกฎก็คือ การที่ทั้งคู่ต่างอุทิศตัวเพื่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ร่วมกัน โดยชาวราศีกันย์เป็นผู้สนับสนุนที่ดีของชาวราศีกรกฎ เป้าหมายและความต้องการที่ตรงกันของคุณทั้งคู่จะทำให้ความสัมพันธ์ไปได้สวยเลยทีเดียว และอีกหนึ่งราศีที่เหมาะกับราศีกันย์ก็คือราศีเมษ ราศีกันย์เป็นธาตุดินส่วนราศีเมษเป็นธาตุไฟ ชาวราศีกันย์ไม่มีนิสัยเจ้ากี้เจ้าการหรืออยากเป็นผู้นำ โดยพร้อมจะทำตามข้อเสนอแนะที่ตัวเองพิจารณาที่เห็นว่าสมเหตุสมผล ส่วนชาวราศีเมษก็พร้อมจะให้ข้อเสนอแนะตลอดเวลา คุณสองคนจึงทำงานเข้าขากันได้ดี สิ่งที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีกันย์และชาวราศีเมษก็คือ ประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันทั้งในด้านธุรกิจและชีวิตส่วนตัว ความแตกต่างของคุณทั้งคู่เติมเต็มความสัมพันธ์ได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ส่วนราศีที่คุณหลีกเลี่ยงก็คือชาวราศีตุล เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการความชัดเจนจากเขา ชาวราศีนี้จะไม่สามารถตอบโจทย์ให้คุณได้ ราศีกันเป็นธาตุดิน ส่วนราศีตุลเป็นธาตุลม ชาวราศีตุลนั้นทฤษฎีเป๊ะทุกเรื่องในขณะที่ชาวราศีกันเน้นการปฏิบัติ บางครั้งคุณสองคนอาจจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเข้าใจยาก ปัญหาจะเกิดถ้าชาวราศีกันเอาจริงเอาจังเกินเหตุ หรือชาวราศีตุลเจ้ากี้เจ้าการมากเกินไป คุณทั้งคู่ควรระลึกไว้ว่าต่างคนต่างมองโลกผ่านเลนที่ต่างกัน ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ควรเลี่ยงที่เป็นคู่กับราศีตุลจะดีกว่านะคะ มาดูนิสัยของหนุ่มสาวราศีกัน นิสัยของหนุ่มราศีกันที่ผู้หญิงควรทราบก็คือเขาชอบคนแต่งตัวเรียบร้อย สวยสะอาดตา เวลาคุณไปพบกับเขาก็ต้องดูแลความสะอาด และก็ความเรียบร้อยของเสื้อผ้า อย่าให้เขาตำหนิได้นะคะ แล้วก็เวลาคบกับหนุ่มราศีกันต้องไม่แสดงให้เขาเห็นว่า เบื่อความเป็นเจ้าระเบียบของเขาจนเกินไป นิสัยของสาวราศีกันที่ผู้ชายควรทราบก็คือ ต่อหน้าเธออย่าวางของเกะกะไม่เป็นระเบียบ เพราะเธอไม่ชอบเอามากๆเลยนะคะ และเธอจะเป็นคนรักความสะอาด หากพาเธอไปรับประทานอาหาร จะต้องดูให้ดีก่อนนะคะว่าร้านนั้นเนี่ยสะอาดจริงหรือเปล่า ถ้าสกปรกอย่าพาเข้าไปเด็ดขาดเลยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคู่ที่เหมาะกับราศีกันย์ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ